Becoming less reactive is a huge part of growth and decreasing stress. การตอบสนองน้อยลง เป็นส่วนสำคัญของการเติบโตและการลดความเครียด If you let everything get you worked up, you're damaging your mind, body, and spirit. ถ้าคุณปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง get you work up ก็คือทำให้คุณนะคะ work up ตัวนี้แปลว่าทำให้คุณหงุดหงิดอ่าทำให้คุณแบบตื่นเต้นตกใจวิตกกังวลอะ work up ตัวนี้ก็คือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราอยู่ในสภาวะที่อารมณ์ไม่ปกตินะคะ มันเข้ามาก่อกวนเราอ่าถ้าหากเราปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเข้ามาก่อกวนภายในจิตใจของเรานะคะ You're damaging อ่าคุณกำลังทำลายอ่า damaging ทำลาย mind ก็คือจิตใจนะคะ body ร่างกาย แล้วก็ spirit ก็คือลึกลงไปถึงระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะอ่ะในข้อความนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะให้เราอะทำตัวให้เหมือนก้อนหินก้อนนี้นะคะ ก็คือเอ่อไม่ตอบสนอง หรือว่าตอบสนองให้น้อยนะคะ ตอบสนองให้น้อยลงต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายนอกตัวเรานะคะ ตอบสนองให้น้อยลงก็คือว่าให้เรานิ่งนะคะ ให้เรานิ่ง อย่าปล่อยให้สถานการณ์หรือว่าผู้คนที่อยู่นอกตัวเรานะคะ เข้ามาก่อกวนจิตใจเรานะคะ อย่าปล่อยให้เขาเข้ามาก่อกวนจิตใจเรา ไม่ว่าภายนอกนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยเนี่ยนะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันเข้ามาก่อกวนจิตใจเราได้แบบง่ายๆนะคะ มันจะทำให้พลังในตัวเรามันลดลงนะคะ ลองสังเกตนะคะ มีอะไรก็ไปสนใจ ไปตื่นเต้นตกใจ ไปชื่นชอบ ไปวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราแบบทำให้สิ่งต่างๆเข้ามาก่อกวนจิตใจได้ง่ายแบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าเราจะมีพลังลดลงนะคะ ไร้เรี่ยวแรงนะคะอ่ะแต่ถ้าหากเราทำตัวเหมือนก้อนหินก้อนนี้ เรานิ่ง เรานิ่งนะคะ เรานิ่งแล้วก็ค่อยๆสังเกตดู นะคะ ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันมันส่งผลต่อเรายังไงอะไรเงี้ยนะคะ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวก็แค่เป็นผู้ดูเฉยๆ ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ อย่าไปหวั่นไหวง่ายๆนะคะ เหมือนก้อนหินก้อนนี้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ ดึงพลังกลับมาเป็นของตัวเองนะคะ การ การที่บอกว่าดึงพลังกลับมาก็คือว่ามันจะทำให้เราอะมีพลังมากขึ้นในการจะทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะอ่ะลองดูนะคะว่าถ้าเรานิ่งอ่ะนิ่งก็คือเป็นผู้ดูคอยสังเกตนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นแค่คอยสังเกตเฉยๆนะคะ คอยสังเกตแล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเราไหม ถ้าไม่เกี่ยวปล่อยผ่านไปเลยนะคะอ่ะมันจะทำให้เราดึงพลังกลับมาที่ตัวเองได้ สังเกตตัวเองว่าเราจะมีพลังมากขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองแหละ เราจะมีพลังมากขึ้นนะคะ เราจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะอ่ะอยากให้ทุกคนได้ฝึกตามข้อความนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงทั้งหมดพร้อมกันนะคะ Becoming less reactive is a huge part of growth and decreasing stress. If you let everything get you worked up, you're damaging your mind, body, and spirit.